สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แตงก็จะมารีวิวนะคะ เครื่องกระตุ้นกระจายพลังงานหินนะคะ อันนี้ก็เป็น EP ที่ 9 เนาะ เคยบอกแล้วว่าถ้าเราใช้ฟังก์ชันจากเครื่องพลังแล้วเนี่ยจะมี 30 ข้อน่าจะเป็น 30 ข้อจากทีมงานนะที่ได้ เรียกว่า รีวิวนะคะ อันนี้จะเป็นสิ่งที่ตัวแตมเอง ได้สัมผัสกับเครื่องนะแล้วก็ได้รับเรื่องราว ตรงนี้จะมีทั้งหมด 20 ข้อนะเพื่อนๆดูนะจะเป็น EP 9 EP 10 อะไรประมาณนี้เนาะ ข้อแรกเลยนะคะคิดลบแค่ไหนคิดบวกได้สุขได้นะ แล้วก็ อันนี้คือว่ามันจะมีข้อแบบยาวๆนะแต่ว่าแต่จะทำแบบเป็นสั้นๆให้นะขี้เกียจแค่ไหนขยันได้สำเร็จได้ข้อ2นะข้อ3นะพลังที่เข้มข้นนะเร็วแรงหนานุ่มหนาแน่นนะ เราก็จะสัมผัสได้ง่ายกว่าหินเฉยๆนะถ้าคือมันผ่านจากการเร่งพลังแล้วเนาะ แล้วก็ข้อ4นะ พลังงานจะช่วยทำให้ เรามีสมาธิมากขึ้นนะฮะ5นะ เป็นห่วงพลังดีๆเพื่อป้องกันคลื่นพลังงานที่ไม่ใช่เป็นห่วงคลื่นพลังงานอันนี้นะช่วยโปรเทคนะคะ6นะ เราใช้คลื่นนวัตกรรมสมัยใหม่ มาเร่งปฏิกิริยาหินแต่เวลาพลังที่ออกมาเนี่ย จะเป็นพลังในเชิงของ จิตวิญญาณนะเพราะงั้นก็ อันนี้จะใช้ได้แบบเขาเรียกว่าส่งต่อเป็นมรดกตกทอดได้เลยนะคะ7นะคะพลังงานพันเท่าแก้ไขฮวงจุ้ยภายในใจภายในกายนะ ภายในจิตวิญญาณแก้ไขอันนี้แก้ไขได้เลยและตอนนี้เรากำลังจะช่วยกันแก้ไขทั่วทั้งผืนสยามนะไซแยมของเรานะ8นะคะเมื่อจิตนะ บวกนะสมองบวกหลั่งสารแห่งความสุขคือเมื่อเราคิดบวกแล้วเนาะสภาวะจิตเรามันก็สภาวะความรู้สึกแล้วกันมันไปในเชิงบวกอะ ทุกอย่างมันก็เขาเรียกว่าเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราเองได้เนาะอะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้ก็หมายความว่าความย้อนวัยอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ได้ด้วยนะ ข้อ9นะทุกๆบ้านนะปรับย่านความถี่อยู่ในระดับของความสุขเนาะความสุขความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยนะ10นะคะช่วยให้หลับลึกหลับสบายนะ เขาเรียกว่าระบบนะ ระบบของการไหลเวียนเลือดเนาะนะ ก็จะดีขึ้นก็เขาเรียกว่าความสุขที่แบบว่าหัวเราะง่ายขึ้นยิ้มง่ายขึ้นมีความสุขปิติง่ายขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะคงสภาพยาวนานมากขึ้นอันนี้ก็คือ10ข้อแรกใน20ข้อที่ทำได้สัมผัสกับตัวเองเนาะแล้วก็จะกำลังมาส่งต่อกันแบบฟรีๆเลยนะคะเดี๋ยวไปดูกันที่ข้อ11และข้อ20กันใน EP ต่อไปนะคะ